สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาจุดที่แตกต่าง ระหว่างบอนสีหนุมานจองถนน กับบอนสีเรือหลวงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับต้นนี้ก็คือบอนสีหนุมานจองถนนนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะมีพื้นที่เป็นสีแดงทั้งใบนะ แล้วก็กระดูกก็จะเป็นสีขาว ซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนตรงขอบใบก็จะมีผ้าที่เป็นสีเขียวสลับสีแดง กระจายทั้งขอบใบเลยค่ะ แล้วก็จะมีสีเขียวเข้มตรงขอบใบทั้งใบเหมือนกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีลักษณะใบที่เป็นผิวนะคะส่วนสะดือของเขานะคะ ก็จะเป็นมีสีเขียว สีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็หูลักษณะจะเป็นหูตั้งขึ้นแบบนี้นะสำหรับบอนสีต้นนี้ก็คือบอนสีเรือหลวง ซึ่งลักษณะใบของเขาก็คือมีพื้นใบที่จะเป็นสีแดงออกส้มแล้วก็ตรงขอบใบจะมีพร่าสีส้มสลับแดงและก็สลับเขียว ตรงขอบใบสุดท้ายนี่จะมีสีเขียวเข้ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะใบจะเป็นพริ้ว แล้วก็มีกระดูกที่มีสีขาวออกเหลืองๆนะคะ กระจายทั่วทั้งใบ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เป็นแบบนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงสะดือนะคะ สะดือนี้จะมีลักษณะที่จะเป็นสีแดงเข้ม แล้วก็หูจะตั้งขึ้นจนชิดกัน ส่วนของหนุมานจองถนนนะคะ หูตั้งเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่ชิดกัน เหมือนบอนสีเรือหลวงนะคะ แต่ถ้าเอาบอนสีทั้งสองชนิดมาวางข้างกัน อีกจุดหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ชัดเจนก็คือตรงขอบใบ เรือหลวงจะมีขอบใบสีเขียวที่เล็กกว่าขอบใบของหนุมานจองถนนที่มีสีเขียวที่เข้มกว่านะคะ สำหรับยอดที่ออกมาใหม่ของหนุมานจองถนนนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นสีชมพูก่อน แล้วเขาถึงจะค่อยกัดสีแดงต่อไปนะ แล้วก็บริเวณหูนะคะ หูอันนี้ก็จะฉีกถึงสะดือเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ส่วนใบที่ออกมาใหม่ของเรือหลวงนะคะ ลักษณะพื้นใบก็จะเป็นสีชมพูออกแดงนิดๆนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีขาวเห็นได้ชัดเจนมาก ตรงบริเวณขอบใบก็จะมีพร่าสีแดงสลับสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ ตรงขอบใบสุดท้ายก็จะเป็นสีเขียว ลักษณะใบก็จะเป็นแบบพลิ้วๆนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณแบบนี้ ส่วนบริเวณตรงหูนะคะ อันนี้หูเขาก็จะตั้งแล้วก็ชิดกัน ลักษณะก้านของหนุมานจองถนนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่จะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนยอดที่ออกมาใหม่ก้านเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนก่อน แล้วเขาถึงจะค่อยๆกลายเป็นสีเขียวเข้มนะคะส่วนก้านของเรือหลวง ลักษณะก็จะเป็นมีเสี้ยนสีดำนะคะ กระจายทั่วทั้งก้านเลย แต่ถ้าเอาทั้งสองชนิดมาวางข้างกัน ก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามและให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ